5 วิธีการค้นหา passion ในตัวเองมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามค่ะ Passion นั้นคืออะไรนะคะ บางคนอาจจะยังไม่แน่ใจว่า passion คืออะไรเดี๋ยววันนี้ครูชมก็จะมาแนะนำนะคะว่า คร่าวๆว่า คำว่า passion ในการทำงานหรือว่าในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันคืออะไร ความหมายของมันคือการปรารถนาอย่างแรงกล้าที่เราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราเหน็ดเหนื่อยจากในสิ่งนั้น ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามเราก็จะพยายามที่จะแบบ ทำมันให้ประสบความสำเร็จได้แล้วเราก็จะมีความสุขอยู่กับมันได้นะคะนั่นก็คือบอกว่าเรามี passion ในสิ่งนั้น ของครูชมพู่นะคะยกตัวอย่างคนใกล้ตัวเช่นคุณสามีเนี่ย เขาเป็นคนที่ชอบ เกี่ยวกับรถมากๆชอบ รถยนต์มาก คือเขาจะรู้หมดเลยว่ารถยี่ห้อไหน รุ่นอะไร พอดูรูปเสร็จปุ๊บรู้ทันทีเลยว่ารถนี้ยี่ห้อนี้เป็นลักษณะอะไรอย่างเช่นขับรถเนี่ยนะคะขับรถกันไป ไปทานข้าวหรือว่าไปซื้อของที่ตลาด บางทีก็จะเห็นมีรถ Lamborghini ขับผ่าน เขาก็รู้เลยโอ้ย Lamborghini รุ่นนั้นรุ่นนี้ Corvette รุ่นนั้นรุ่นนี้โอ้นี่เบนซ์รุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโตโยต้า ฮอนด้าคือนางรู้เกือบหมดทุกรุ่นเลยเลย <laughs> คือแบบนี่ก็คือความที่เขามี passion ในเรื่องของรถนะคะเขาก็คือจะแบบเปิดดู magazine เปิดดูอินเทอร์เน็ตแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนในกลุ่มเขาก็จะมีกลุ่มรถของเขาก็จะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะคะก็คือเปิด YouTube ดูทีวีอะไรเกี่ยวกับรถนี่ก็คือ passion ของเขานะคะ ตอนนี้ก็คือแบบมี plan อยากจะซื้อรถ ยี่ห้อหนึ่งแต่ว่าก็ขอเก็บตังค์อีกนิดนึงแต่รู้ว่าครูรู้ว่าเขาจะต้องทำได้ แล้วเขาก็จะต้องได้รถคันนี้มาเพราะว่าเขามี passion มากๆไปลองรถ แบบ เกือบทุกอาทิตย์เลยนะคะอันนี้ของจริงเลยก็คือแบบเขาอยากได้รถ คันนี้มากเขาก็จะไปลองรถไปนั่งรถแล้วก็ไปคุยกับคนขายรถเกี่ยวกับรถที่เขาจะซื้อ นี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งนะคะว่า เรามี passion อะไรเนี่ย เราก็จะสนใจแล้วให้เวลากับเรื่องของเรื่องนั้นๆแล้วอีกอันนึงนะคะตัวอย่างก็คือคุณครูเองเนี่ยค่ะมี passion ในเรื่องของดอกไม้ ครูก็จะสนใจอะไรก็ได้อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับดอกไม้เนี่ยครูชอบหมด ศึกษาหาความรู้ในสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ครูก็จะมี5วิธีในการค้นหา Passion ในตัวเองนะคะเพื่อที่จะมาใช้ในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตของตัวเอง ข้อแรกคือค้นหาอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น ทุกคนมีอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความตื่นเต้น ในสิ่งนั้นมากไหม บ่อยไหม มีอะไรบ้าง ค้นหาว่าอะไรที่ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกมีความสุข ในการที่จะทำในสิ่งนั้นหรือการที่จะอยู่ในจุดนั้นหรือการที่จะ โฟกัสในเรื่องนั้น มีความสุขมีความตื่นเต้นในที่ อยากจะลองทำบ่อยๆทำซ้ำๆ ไปที่นั่นบ่อยๆไปที่นั่นซ้ำๆไปแล้วรู้สึกว่ามีความสุข ทำแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความสุข สิ่งนั้นอาจจะเป็น passion ของทุกคนก็ได้นะคะ เหมือนครูนะคะก็คือ มีความสุขมากเลยที่จะไปร้านดอกไม้นะคะเป็นสวรรค์ของครูเลย คือแบบ ไปตลาดดอกไม้เนี่ยค่ะหรือไปร้านดอกไม้ที่เขาขายดอกไม้สดแล้วแบบ หัวใจมันรู้สึก ตื่นเต้นพองโต แล้วยิ่งได้เห็นดอกไม้สวยงามจัดอยู่ในแจกัน เราก็จะยิ่งแบบเฮ้ยมันสวยมากเลยอ่ะมันเป็นงานอาร์ตมันเป็นงานศิลปะอันนึงเลยอ่ะคือแบบรู้สึก เช่นนั้นนะคะนี่ก็คือเป็น passion ของคุณครูนะคะ อันที่สองนะคะ คือ อะไรคือสิ่งที่เราชอบอ่าน อะไรคือสิ่งที่เราชอบอ่าน เราชอบอ่านอะไรมากที่สุด ซื้อหนังสืออะไรมามากที่สุด จะเป็น สมมติว่าเราไปร้านหนังสือนะคะ เราจะเปิดหนังสือดูเนี่ย เราหยิบเล่มอะไร เราสนใจจะซื้อเล่มอะไรแล้วเราอยากจะเปิดดูเนี่ยเปิด ดูหนังสือเรื่องอะไร นะคะคิดในใจแล้วบอกคุณครูได้พิมพ์มาบอกคุณครูได้ว่าเฮ้ย หนังสือที่ถ้าเกิดเราไปร้านหนังสือเนี่ยเราชอบหนังสืออะไร อย่างเช่นคุณครู ครูก็จะตรงไปที่โหมดหนังสือ เกี่ยวกับการทำดอกไม้งานประดิษฐ์นะคะการระบายสีการวาดรูปโหมดของงานศิลปะ นั่นก็คือหนังสืองานศิลปะออกแบบดีไซน์ประวัติศาสตร์ครูก็จะไปที่นั่น ส่วนสามีของคุณครูก็จะไปแผนก magazine รถ นางก็จะไปเปิดดู magazine รถนี่ก็คือ passion ของเขานะคะ passion ของทุกคนไม่เหมือนกัน แต่ว่า ก็จะมีกลุ่มที่คล้ายๆกันที่ชอบรถเหมือนเขา ชอบดอกไม้เหมือนครู มันก็เป็น passion ของแต่ละคนนะคะ ไม่เหมือนกันแต่ว่าก็จะมีกลุ่มที่คล้ายๆกันชอบเหมือนกัน passion ในเรื่องนั้นเรื่องนี้เหมือนกันกับเรา เวลาเราเปิดอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะมักจะอ่านข่าวข้อความอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรา passion เรื่องสุขภาพหรือเปล่า เรื่องสัตว์ หรือว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเราสนใจ passion อ่านเกี่ยวกับเรื่องอะไรนี่ก็คือเป็น passion ของเราอันหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในสิ่งที่เราสนใจ หาความรู้ในการอ่านจากสื่อต่างๆนี่ก็คือ passion ของเราเช่นกันนะคะ ต่อมาอันที่3ความฝันของคุณคืออะไร ความฝันของคุณนั้นอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไร มันก็คือ passion ในเรื่องเรื่องนั้นยกตัวอย่างอย่างเช่น นักเทนนิสเนี่ยเขาก็ มีความฝันว่าอยากจะเป็นแชมป์โลกเนาะ เขาก็ฝึกฝน อย่างหนักนะคะ ในการที่จะเอาชนะใจของตัวเอง แล้วเขาก็มี passion ของเขาในการฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อที่จะไปตามเป้าหมายที่เขาฝันไว้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ต่อมาข้อ 4 การเรียนรู้ถามและจดจำ คือ เราได้เรียนรู้ จากข้ออื่นๆมาแล้วว่าเวลาที่เราชอบทำอะไร passion อย่างเช่นเรื่องรถ เราก็ ซื้อแมกกาซีนมา เปิดดูอินเทอร์เน็ต ศึกษาหาข้อมูลรถของตัวเองไม่พอนะคะคุณสามีเนี่ยเขาก็ ไปเข้ากลุ่มต่างๆใน Facebook Page ต่างๆหรือว่า Instagram กลุ่มต่างๆนะคะหรือไม่ก็ไปถามคนขายรถยี่ห้อนั้น นะคะ เพื่อที่จะศึกษาหาข้อมูลถามอยากรู้อะไรพิมพ์ถามไปในกลุ่ม รถยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ตอนนี้ เป็นยังไง เขาซื้อขายกันแบบไหน สีอะไรที่นิยมอะไรเป็นอย่างนี้ค่ะ คือมันก็มีรายละเอียดเยอะมากเขาก็อยากจะศึกษาเรียนรู้เรื่องนั้นเขาก็ไปศึกษาถามเรียนรู้จากกลุ่มต่างๆในเรื่องที่ตัวเองสนใจ เพื่อที่จะมาปรับเปลี่ยนใช้ในการทำงานของตัวเองนะคะ แล้วมาข้อ 5 อันสุดท้ายนะคะการทดลองและความพยายาม การทดลองและพยายามนั้นคืออะไร ยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะจากคุณครู แล้ววันหนึ่งเนี่ยโอกาสก็เข้ามา คือ เพื่อนของสามีครูเขาเปิดร้านดอกไม้อยู่ แถวใน DC นะคะ แฟนครูเนี่ย เขาก็แนะนำคุณครูให้ไปทำงานที่นั่น มี passion ในการจัดดอกไม้ แต่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำร้านที่ร้านดอกไม้เลย แต่ สามารถเรียนรู้ได้ ครูก็บอกเขาไปแบบนี้ เขาก็เริ่มสอนครู คุณครูก็เริ่มจากการทดลองก่อน จากตรงจุดนั้นนะคะ ทดลอง ในการทำจริง ในการที่ไปทำในร้านของเขา ดูว่าเขาทำยังไง ที่ร้านดอกไม้จะต้องทำอะไรบ้าง คุณครูก็เริ่มเรียนรู้จาก การไปทำที่ร้านดอกไม้ก่อน เป็นการฝึกงานหรือว่า เป็นการทดลองงานไปก่อน แล้วเราก็มีความพยายามที่จะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ กับเจ้าของร้าน เขาก็จะสอน สิ่งใหม่ๆ ที่เราควรจะเรียนรู้และระบบในร้านของเขาเป็นยังไง เราก็ได้ทั้งทดลองแล้วก็พยายาม ทำ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ได้ถึงระดับมาตรฐานของเขา นั่นก็คือ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็คือเป็น passion ของคุณครู นะคะ ฟังวันนี้ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ของคุณครูเองในเรื่องของความที่ เรามี passion ในเรื่องอะไรบ้างในเรื่องนั้นๆ แล้วเราก็พยายามผลักดัน ความที่เรามี passion นั้นให้ประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะการใช้ชีวิตของเราหรือว่าการทำงาน เราก็จะประสบความสำเร็จได้ถ้าเกิดเรารู้ว่า ตัวเองมี passion อะไรบ้าง แล้วเราสามารถ นำ passion นั้นมาสร้างงานมาสร้างอาชีพของเราได้หรือเปล่า เพื่อที่จะดำเนินชีวิตไปได้อย่าง มีคุณค่าและประสบความสำเร็จ ให้ครอบครัวภูมิใจ เป็นความภูมิใจของตัวเองที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง เราก็จะตั้งเป้าหมาย ได้ดีขึ้นในเรื่องของอนาคตด้วยค่ะ ก็ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการหา passion ในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามคุณครูได้ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย